สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Dceased The Unkillable ต่อดีกว่าครับ เรื่องราวดำเนินมาถึง part ที่ สาม กันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างกับ part หนึ่ง part สอง ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอันนี้มาเนี่ยแล้วยังไม่ได้ดู Dceased ภาคแรกภาคเต็มนะครับ ให้กลับไปดูก่อนมันยิ่งแบบเพิ่มความมันเข้าไปใหญ่อะอันนี้มันอยู่แล้ว พอมาดูทุกอย่างรวมกันเนี่ย มันจะยิ่งเหมือนแบบเอามาคูณสิบอะแม่งแบบโอ้โหไม่เชื่อแม่งมันชิบหาย บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ผมคิดว่าสนุกที่สุดของ ดี ซี นะ คือเรื่องตั้งแต่จักรวาล Dceased มาเนี่ยแล้วมันมีไปต่อเรื่อยๆนะครับผมจบอันนี้แล้วมันยังมีต่ออีกเต็มไปหมดเลยครับ มันกำลังค่อยๆออกมาในปัจจุบันนี้อยู่ ก็รอดูกันไปว่าทาง ดี ซี เนี่ยจะทำอะไรกับจักรวาล Dceased นี้แต่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน และทีนี้นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราคงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันต่อไปแล้วแหละมันจะเป็นการเปลืองน้ำลายเปล่าๆ ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องราว Dceased The Unkillable ใน part ที่ สาม เรื่องราวของเรานะครับผมได้ผ่านไป สาม อาทิตย์ หลังจากที่พวกของเจสันได้เดินทางมาถึงสถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้า ที่ดูเหมือนว่าจะยังมีเด็กจำนวนหนึ่งรอดอยู่ ในเวลานี้เราต้องทำอะไรกับเจ้าสิ่งนี้แล้วนะ เบื้องหลังประตูนี่เป็นที่เก็บซอมบี้จำนวนมากมายมหาศาล แต่จิมก็บอกว่าเราไม่เห็นต้องทำอะไรเลย ไอ้พวกที่ติดเชื้อมันอยู่ในนั้น และมันก็ถูกขังเอาไว้อย่างดี เพราะฉะนั้นนายจะบอกฉันหรือไงเจสัน ว่านายน่ะจะเข้าไปจัดการพวกมันทั้งหมด นายทำได้หรือไงกัน คนที่อยู่ในนั้นที่ติดเชื้อน่ะ พวกเขาเป็นคนดูแลเด็กกำพร้า หรือไม่ก็เราเด็กๆนะ นายจะทำอย่างนั้นได้ลงคอจริงๆหรอ และในระหว่างที่ทั้งสองคนนั้นกำลังคุยกันอยู่นี่เอง แบทเกิร์ลก็ได้เข้ามาขัดเอาไว้ ว่าในตอนนี้เราได้รับสัญญาณจากวิทยุที่ได้ป่าวประกาศไปทั่วโลก โดยคนที่ป่าวประกาศก็คือโลอิสเลนนั่นเองครับ โดยเนื้อเรื่องนี้นะครับผมก็จะเป็นเนื้อเรื่องของภาคแรกที่เกิดในช่วงเวลาเดียวกัน นี่คือโลอิสเลน เราได้ประกาศมาผ่านสัญญาณอนาล็อก ถ้าคุณสามารถได้ยินเรา ภายในอีกไม่กี่ชั่วโมง พวกเราจะเดินทางออกจากโลกใบนี้แล้ว พวกเราขอชวนทุกคนเข้ามาร่วมกับพวกเราได้ โดยพวกเรามีจุดปล่อยยานอยู่สองที่ ก็คือที่แรกในเกาะเทมิสคิราและที่ที่สองในป่าของพอยซันไนวีในมหานครก็อตแฮม แต่พอกอร์ดอนได้ยินการประกาศในครั้งนี้ เขาก็รีบปิดวิทยุไปในทันที ซึ่งเจสันก็งงว่านายกำลังทำอะไรกอร์ดอน มันมีป่าอยู่ในมหานครก็อตแฮมนะ เราสามารถไปที่นั่นได้ แบทเกิร์ลก็เสริมเข้ามาและอยู่ทีมเจสันด้วยเช่นกัน แต่กอร์ดอนก็ได้พูดขึ้นมาทำให้ทุกคนต้องหยุดลงนะครับผม ใช่ พวกเราอาจจะไปถึงที่นั่นก็ได้ พวกเราสามคนน่ะ แต่เราไม่มีทางพาเด็กทุกคนในนี้ไปถึงที่นั่นได้เลยโดยที่พวกเขาปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปไหน เราจะอยู่ที่นี่ เราจะป้องกัน เข้าใจไหม และเราจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งนั้น เราจะบอกเด็กๆไม่ได้ว่าพวกฮีโร่ได้ทิ้งพวกเราไว้เบื้องหลังแล้ว และหลังจากนั้นยานอพยพทั้งสองลำก็ถูกปล่อยขึ้นไปบนฟ้า โดยที่พวกเขานะครับผมยังคงตกค้างอยู่ที่โลกใบนี้ เหตุการณ์ของเรานะครับผมตัดกลับมาที่ฝั่งของเหล่าวายร้ายที่ได้มาแอบอยู่ในเกาะแห่งหนึ่ง เป็นเกาะลับของแวนดัลซาเวจดูเหมือนว่ามิลเลอร์มาสเตอร์นะครับจะได้เดินเข้ามาหาเลดี้ชีวาและได้แจ้งข่าวสำคัญกับเธอ ฉันเจอเธอแล้วล่ะ แล้วเธอเธอยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ใช่ เธอยังคงมีชีวิตอยู่ งั้นนาย ช่วยพาฉันไปหาเธอหน่อยสิ ก็ขอร้องฉันก่อนสิ ก็ได้ ฉันขอร้องนายมิลเลอร์มาสเตอร์และดูเหมือนว่าในเวลาต่อมานี้เองนะครับผมมิลเลอร์มาสเตอร์นั้นก็จะได้พาเลดี้ชีวามาหาลูกสาวของเธอนั่นก็คือคาซานดาเคนที่เป็นแบทเกิลอยู่คาซานดานั่นแม่อย่างนั้นเหรอ เรามีที่ที่ปลอดภัยให้ลูกจะไปนะ่ะ มากับแม่เร็ว แต่เดี๋ยวก่อนสิแม่ เราต้องพาเด็กๆไปด้วย อย่าทำตัวโง่ไปหน่อยนะลูก โลกนี้กำลังจะแตกสลาย ลูกไม่จำเป็นที่จะต้องตายไปพร้อมกับมัน มากับแม่เร็ว แต่คาซันดราก็จะไม่ยอมครับ งั้นหนูก็จะขออยู่ที่นี่ เราไม่มีที่ให้เด็กพวกนี้อยู่ลูก ซึ่งตัวของมิลเลอร์มาสเตอร์นะครับผมก็ได้เตือนเลดี้ชีวาแล้วว่าเราต้องรีบหน่อยแล้ว สถานที่แห่งนี้น่ะถูกล้อมอยู่โดยพวกเหล่าซอมบี้นะ แต่ยังไงคาซันดราก็ไม่สนอยู่ดี ถ้าจะให้หนูไปด้วย เด็กๆก็ต้องได้ไปด้วย แต่มิลเลอร์มาสเตอร์ก็ได้พูดเตือนขึ้นมา ว่าแวนดัลซาเวจต้องโกรธพวกเราแน่ๆ ที่พวกเราออกจากสถานที่ของเขา เราไม่ควรจะมาใช้เวลาอยู่ตรงนี้นานนะ แต่เลดี้ชีวาก็ดูเหมือนว่า ถ้าเธอจะต้องไปเนี่ยยังไงก็ต้องพาลูกไปให้ได้ ยังไงก็จะพาลูกของเธอไป และลูกของเธอไม่จำเป็นต้องมีสติอยู่ และจากนั้นนะครับผมแม่ลูกก็ได้เข้าซัดกันในทันที แต่ดูเหมือนว่าฝีมือของคาซันดราเนี่ยแม้ว่าจะพัฒนาขึ้นมากแล้ว ก็ไม่สามารถต่อกรกับฝีมือแม่ของเธอได้เลดี้ชีวานั้นสามารถจัดการเธอลงได้อย่างง่ายดายแต่ก่อนที่เลดี้ชีวานั้นจะได้อัดเธอจนสลบลงไปเนี่ยเจสันทอสนั้นก็ได้เข้ามาหยุดเอาไว้ แต่ฝีมือระดับเจสันทอสเนี่ยก็สู้เลดี้ชีวาไม่ได้เหมือนกัน ถูกเตะหน้าเรียกได้ว่าล้มไปเลยนะครับผมเตะฝากไปหนึ่งทีเรียกได้ว่าร่วงเลย แต่ในช่วงอึดใจนั่นเองกอร์ดอนนะครับก็ได้เข้ามากอบกู้สถานการณ์เอาไว้โดยเอาปืนจ่อไปที่เธอ แล้วก็บอกให้หยุดเรื่องราวบ้าๆนี้ได้สักทีเลดี้ชีวาก็ดูเหมือนจะยอมฟังนะครับ ฉันมาที่นี่ เพื่อให้โอกาสแกนะ เพราะแกเป็นลูกของฉัน แต่ดูเหมือนว่าคาซันดราก็จะตอบกลับไปว่ายังไงเธอก็จะอยู่ที่นี่ แม่ก็อยู่ที่นี่กับพวกหนูสิ ในตอนนี้ผู้คนที่นี่คือครอบครัวของหนู แต่เลดี้ชีวาก็จะไม่สนใจอะไร แล้วก็ได้เดินกลับเข้าไปในกระจกในทันที งั้นก็ลาก่อนละกัน ลูกสาวของแม่ ซึ่งคาซันดรานะครับผมก็ได้บอกลาแม่ของเธอเช่นกัน ลาก่อน ท่านแม่ และดูเหมือนว่าในตอนที่เลดี้ชีวากลับไปเนี่ยเขาจะถูกแวนดัลซาเวจนั้นด่ายกใหญ่เลย ตัวของมิลเลอร์มาสเตอร์นั้นก็โดนด่าเช่นกันแต่กัปตันโคนนั้นก็เข้ามาช่วยแก้ต่างให้ โดยแวนดัลซาเวจก็โมโหใหญ่เลยแล้วก็พูดว่าสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่เนี่ยพวกเราทำเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่ทำเพื่อการกุศล ฟังให้ดีนะ ถ้ามันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมิลเลอร์มาสเตอร์คือทางหนีของเรานะ ถ้านายเป็นอะไรไปพวกเราจะทำยังไงกันแวนดัลนั้นโมโหมากๆเลยเข้าไปจับตัวของเลดี้ชีวาแต่ตัวของเดสโตกนั้นก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ เราควรจะอยู่เฉยๆกันดีกว่านะ แต่แวนดัลก็ได้สวนกลับไป แกไม่ใช่คนที่มีอำนาจที่นี่ แต่เดสโตกนั้นก็ยังยืนกรานว่าถ้าเราจะมาทะเลาะกันแบบนี้ เราจะมาฆ่ากันเองแบบนี้ มันคงไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอก พวกเราจะมีชีวิตรอดในวันโลกแตกแบบนี้ได้ยังไงกัน ถ้าพวกเรามัวแต่สู้กันเอง และเมื่อแวนดัลซาเวจได้ฟังดังนั้น เขาก็เลยยอมหยุดลง และเขาก็ขอโทษ ขอโทษที่ฉันทำตัวแบบนั้นไปกันละกันนะ งั้นนายช่วยเดินมาคุยกับฉันหน่อยก็แล้วกันเดสโตก แล้วจากนั้นนะครับผมเดสโตกนั้นก็ได้เดินไป ซึ่งในตอนแรกเนี่ยตัวของลูกของเขา ตัวของเลเวนเจอร์เนี่ยก็ได้เข้ามาเตือนเอาไว้ก่อนแล้ว ว่านั่นคงไม่ใช่ไอเดียที่ดีหรอก แต่เดสโตกนั้นก็ยังยืนยันที่จะไป ซึ่งแวนดัลซาเวจนะครับผมก็ได้นำทางไปยังห้องลับที่อยู่ใต้ดิน แล้วก็ได้บอกกับเดสโตกว่าเขามีบางอย่างต้องการจะโชว์ให้กับเดสโตกดู เขาควรจะพาเดสโตกมาที่นี่ก่อนหน้านี้แล้ว และดูเหมือนว่าพอไปถึงประตูห้องลับนั้น และประตูนั้นเปิดออกมาเนี่ย เปิดเข้าไปนะครับผมเราก็จะเห็นกับครีปเปอร์ที่ถูกจับขึงเอาไว้กับเตียง เพราะว่าตัวของครีปเปอร์เนี่ยมีพลังในการรักษาจากอะไรก็ได้นะครับทำให้ไวรัสซอมบี้เนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เช่นกัน และดูเหมือนว่าโซโลมอนกันดี้นั้นกำลังผ่าทดลองเขาอยู่ ซึ่งเมื่อเดสโตกเห็นดังนั้นเขาก็รู้ได้ในทันทีเลยว่าเขากำลังจะถูกทรยศแวนดัลซาเวจได้ผลักเดสโตกและโซโลมอนก็ได้จับหัวของเขามา และประเคนหมัดเข้าที่หน้า จนเรียกได้ว่าเดสโตกนั้นสลบลงไปในทันที และเมื่อเขารู้สึกตัวขึ้นมา เขาก็ถูกจับมัดเอาไว้อยู่บนเตียง เฉกเช่นเดียวกับตัวของครีปเปอร์แล้ว ครีปเปอร์นั้นก็ได้หันมาคุยกับเขา เฮ้ย นี่แกก็ถูกหักหลังเหมือนกันอย่างนั้นเหรอนี่อะโถเอ้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าไอ้หมัดนั้นมันจะพุ่งมาที่หน้าฉัน แต่เดสโตกนะครับผมแม้ว่าจะถูกจับมัดอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่สิ้นพิษสง เฮ้ ซาเวจ แกน่ะต้องการฉัน แต่ซาเวจก็ได้ตอบกลับไป ว่าใช่ ฉันต้องการพวกแก พวกแกทั้งสองคนเลย พวกแกทั้งสองคนได้พิสูจน์แล้ว ว่าพวกแกมีภูมิต้านทานกับไอไวรัสบ้าบอคอแตกนี้ เพราะฉะนั้นฉันจะแยกชิ้นส่วนของพวกแกออกมา แล้วก็ดูว่าทำไมพวกแกถึงสามารถต้านทานไวรัสได้ยังไงล่ะ แต่ก่อนที่แวนดัลซาเวจจะได้ทำอะไรต่อไปนะครับ ก็ได้มีดาบพุ่งเข้าทะลุอกของเขา และคนที่โผล่มาก็คือลาเวนเจอร์ ลูกสาวของเดสโตกนั่นเอง อย่าลืมนะครับว่าตัวของเธอเนี่ยมีพลังในการมองเห็นอนาคต เพราะฉะนั้นเธอรู้อยู่แล้วว่าแวนดัลซาเวจจะทำอะไรลงไป เธอได้รีบบุกเข้ามาจัดการกับแวนดัลซาเวจแล้วก็รีบช่วยพ่อของเธอ จากนั้นก็แถมด้วยการช่วยครีปเปอร์ออกมาด้วย แล้วก็รีบที่จะหนีออกไป ซึ่งก่อนที่จะออกไปเนี่ยนะครับผมเธอก็ได้เตือนทุกคนรวมไปถึงแวนดัลซาเวจและโซโลมอนกันดี้ด้วยแม้ว่าทั้งสองคนนี้จะหักหลังพ่อของเธอแต่ทั้งสองคนนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้โดนไวรัสซอมบี้กลืนกินไปพวกเราต้องวิ่งพวกเราต้องรีบหนีกันแล้วแต่แวนดัลซาเวจก็งง ว่าพวกเราจะหนีจากอะไรกันล่ะเธอเห็นอะไรมาแต่ตัวของเธอนะครับผมด้วยความที่ว่าแม้ว่าจะเตือนไปแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่อยากจะทำลายเซอร์ไพรส์เพราะก็ยังแค้นอยู่ที่แวนดัลซาเวจนั้นได้ทำร้ายพ่อของเธอ ฉันไม่บอกนายหรอกนะฉันไม่อยากจะทำลายเซอร์ไพรส์แต่ในตอนนี้ฉันต้องไปแล้วซึ่งซาเวจนะครับผมก็งงเหมือนกันเพราะว่าเขาเนี่ยแวนดัลซาเวจหากใครไม่รู้จักแวนดัลซาเวจเป็นมนุษย์ที่เป็นอมตะนะครับเขามีชีวิตอยู่มามากกว่า ห้าหมื่นสามพัน ปีแล้วฉันไม่มีเรื่องอะไรต้องเซอร์ไพรส์หรอกฉันอยู่มา ห้าหมื่นสามพัน ปีแล้วนะคงไม่มีเรื่องอะไรทำให้ฉันรู้สึกประหลาดใจได้แต่สิ่งที่มันกำลังจะมาถึงนี้นั้นบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนครับเพราะในวินาทีต่อมาผนังถ้ำก็ได้ระเบิดออกและสิ่งที่มาถึงนั้นเรียกได้ว่าทุกคนต้องเซอร์ไพรส์เพราะว่ามันคือซอมบี้ Wonder Woman นั่นเองครับผม Wonder Woman ที่ได้เปลี่ยนกลายเป็นซอมบี้นั้นได้บุกเข้ามาถึงที่นี่แล้วซึ่งเรียกได้ว่า Vandal Savage ที่บอกว่าเขาไม่เซอร์ไพรส์กับอะไรเนี่ยตาแทบจะถลนออกมาเลยนะครับผมและเขาก็อุทานขึ้นมา Wonder Woman ซอมบี้อย่างนั้นเหรอ ชิบหายแล้วไงกูแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผมก็รอติดตามชมกันได้ใน part หน้านะครับบอกกันเลยว่าแม้เรื่องราวนี้จะมันสุดๆเนี่ยก็ยังมีอารมณ์ขันแฝงอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่านไปอ่านมาก็ตลกได้ในบางช่วงแต่ก็มันมากจริงและ Wonder Woman Zombie นี่เรียกได้ว่าเธอก็มากันแบบว่าโคตรน่ากลัวโคตรสยองเลยเรื่องราวจะเป็นเช่นไรพวกเขาจะรอดจากการจู่โจมครั้งนี้ได้หรือไม่รอติดตามชมกันได้ใน part หน้าเลยนะครับในวันนี้ขอลาไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยอยากคอมเมนต์อะไรอยากติชมอะไรหรืออยากดูเรื่องอะไรเพิ่มก็บอกกันมาได้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ